ไม่ได้สังกัด shopgenix ไม่น่าจะได้ทอง
ได้รับทองจากสังกัด 8 บาทค่ะ
ได้รับทอง 5 บาทค่ะ ได้รับทอง 3 บาทค่ะ
ได้รับทอง 3 บาทค่ะ
เลยค่ะดีใจมากไม่คิดว่าจะได้อยู่สังกัดมาเดือนนี้เป็นเดือนที่ 7 ค่ะค่าคอม 6 หลักทุกเดือนนี่ก็คือเกินคาดหมายมากค่ะเหมือนได้โบนัสก้อนใหญ่
รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ ได้ทอง 5 บาท อยู่กับสังกัดมา 4 เดือนค่ะ ได้ทอง 5 บาท
ดีใจมากตื่นเต้นมาก อยู่กับสังกัด shopgenix มา4 เดือนแล้วใครที่เห็นคลิปนี้นะ ไม่เข้ามาอยู่สังกัด shopgenix นะบอกว่าคุณพลาดมากๆเลยค่ะ
กดได้ทองจ้า
ตื่นเต้นขนลุกขนลุกเลย ไม่ได้สังกัด shopgenix ไม่น่าจะได้ทอง
ใครสนใจสร้างรายได้จากการไลฟ์สดและการทำคลิปปักตะกร้า สามารถเข้าร่วมกับสังกัด shopgenix ได้เลย เราสอนฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ไม่ต้องลงทุนไม่ต้องแพ็คของไม่ต้องส่งของ เรียนรู้หลักสูตรตรงจาก TikTok ประเทศไทย และยังไม่พอสำหรับสายไลฟ์สด ยังมีโอกาสได้รับคูปองส่วนลดพิเศษจากสังกัด มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเราสังกัด shopgenix และสามารถติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ TikTok shopgenix MCN